ตอนนี้ผมพร้อมชกทุกคนเลยขอให้ใครอยากชกกับผมก็ติดต่อมาจริงๆเราไม่ได้ท้า ถ้าเราเราอยากจะทำสีสันวงการมวยผมกลับมาชกผมมาสร้างสีสันคือบางค่ายเขาเอาแต่คนเก่งๆต่อยที่อื่นเป็นร้อยเป็นร้อยเนี่ยเข้ามาอยู่ค่ายใหม่ๆทุกวันนี้เคยต่อยกี่ครั้งแล้วไม่เคยครับเขาไม่รับผมรับหมดอยากจะให้โอกาสเด็กๆซึ่งเราเคยได้รับโอกาสนี้ตอนสมัยเด็กนะครับ เพราะว่าถึงเราจะเลิกชกมวยไปแล้วนะฮะ เราก็ยังมาเปิดค่ายมวยสนับสนุนเด็กสนับสนุนเยาวชนให้มาให้มีโอกาสเหมือนเราอะ คือบางครั้งเด็กนี่บางครั้งไม่ได้รับโอกาสผมก็เปิดค่ายไว้ เป็นไม่เป็นก็มาที่นี่ได้นะฮะคือบางค่ายเขาเอาแต่คนเก่งๆต่อยที่อื่นเป็นร้อยเป็นร้อยเนี่ยเข้ามาอยู่ค่ายของผมเนี่ยไม่เป็นไรผมรับหมดอยากจะให้โอกาสเด็กๆซึ่งเราเคยได้รับโอกาสนี้ตอนสมัยเด็กนะครับก็อยากจะส่งเสริมเด็กให้มีอนาคตที่ดีให้โอกาสเด็กมาชกมวยออกกำลังกายส่งตัวเองเรียนหนังสือบ้าง ถามว่ามันเป็นรายได้มันมันมันไม่เป็นรายได้แต่มันเป็น ความภาคภูมิใจความดีใจ ไอ้ช่องคลอดแว่นตาดำอะไรผมเรียกมันมาไปนะ <laughs> จริงเราก็ไม่รู้จักก็บอกอย่าอย่าชกกับผมอย่างนั้นอย่างนี้ เราก็บอกได้ไม่เป็นไร ก็เซ็นสัญญา เราก็ให้ค่าเซ็นสัญญามาสักสามแสนอะไรเงี้ย ก็หายไปปีกว่า มาเที่ยวสอง ก็ให้ผมไปเซ็นสัญญาที่ที่เมืองคาน ลงเรือยอชต์ด้วยกันเลยผมก็บินไปให้ตั๋วเครื่องบินพอเก็บมานี่อีกสองแสนอ่ะไปมาครั้งที่สามก็มาเมืองไทยอีกมาขอเซ็นอีก ผมก็เซ็นมาสามเที่ยวแล้วแหละเขาเป็นด้ามเขาเป็นนักแสดงเขาก็อยากจะขึ้นชกเวทีครั้งหนึ่งแต่ว่าก็เตรียมตัวแล้วแหละแต่ว่าครั้งสุดท้ายรู้สึกว่าเขาไปถ่ายหนังถ่ายหนังแล้วกล้ามกล้ามเนื้อขาเขาฉีกผ่าตัด มันก็เลยน่าจะต่อยไม่ไหวแล้วแหละ ตอนนี้ผมพร้อมชกทุกคนเลยขอให้ใครอยากชกกับผมก็ติดต่อมาแต่ถ้าเราติดต่อไปเดี๋ยวหาว่าเขาเราท้าเขาอีกจริงๆเราไม่ได้ท้า ถ้าเราเราอยากจะทำสีสันวงการมวยผมกลับมาชกผมมาสร้างสีสันมันก็มาต่อยสามครั้งปิดสนามสามครั้ง นะครับครั้งละสี่ล้านกว่าหกล้านกว่า มันสร้างเวทีมา กี่ปีอะไม่เคยปิดสนามใช่ไหมครับลาดเนินกี่ปีไม่เคยปิดสนามผมมาชกสองทีก็ปิดสนามสองทีถามว่าผมอยากชกกับใครผมรออยู่ใครอยากชกกับผมก็ติดต่อมาถ้าเหมาะสมเนี่ยผมก็โอเค เสน่ห์ของกีฬามวยไทยอยู่ตรงอาวุธมวย ศิลปะ อันสวยงามชดช้อยแฝงด้วยความร้ายกาจเป็นกีฬาที่ใช้มือเปล่าแต่ว่าสามารถที่จะอันตรายได้ทุกท่าไม่ว่าเป็นจระเข้ฟาดหางศอกกลับมณโฑนั่งแท่งฤาษีบทยาล้วนแต่สวยงามซึ่งเป็นท่าแม่ไม้มวยไทยที่บรรพบุรุษ ของเราตั้งขึ้นมาคิดค้นขึ้นมา ท่าแม่ไม้อันตรายที่สุดในโลก แล้วก็ยังเป็นท่าแม่ไม้มวยไทยที่สวยงามที่สุดในโลก เกิดมาครั้งหนึ่งได้ทำชื่อเสียงให้กับประเทศชาติคือต่อยมวยในนามทีมชาติไทยขึ้นเวทีไปปุ๊บเนี่ยจะติดธงชาติหน้าอกนี่คือความภาคภูมิใจนะครับแล้วก็เวลาไปแข่งขันแต่ละครั้งเวลารับเหรียญทองเนี่ยเพลงชาติไทยต้องเปิดธงชาติไทยขึ้นเสาฮะ ขึ้นที่หนึ่งเป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์วงการมวย นี่มีความสอนเรื่องมวยเยอะ เรื่องอื่นผมโคตรโง่เลยครับ <laughs> ก็ก็ชอบเป็น ชอบคิดนะฮะชอบคนคิดจินตนาการได้ทุกเรื่อง เป็นพรสวรรค์หมายถึงการพูด การโม้ของผมไปเรื่อยพรสวรรค์เรื่องโม้เนี่ยผมสุดยอดจริงๆแล้วพรสวรรค์เรื่องการโม้ มีหลักการบ้างไม่มีหลักการบ้างโม้เลยเปื่อยบ้างโม้มีหลักการบ้างผมจะเยอะนะครับ ก็ยินดีครับเชิญผู้ปกครองครับมีลูกมีหลานมีอะไรสนับสนุนให้เป็นนักมวยฮะผมโดยเฉพาะผู้หญิงทุกวันนี้จะซ้อมมวยกันเยอะนะครับในที่ค่ายผมก็เปิดนะครับ ใกล้ที่ไหนแล้วก็ไปที่นั่นไปเรียนอย่างทุกวันนี้นะครับผู้หญิงเนี่ยจะนิยมมากเพราะว่าการไปฟิตเนสเนี่ยหลายหมื่นนะครับ แล้วก็พอฟิตเนสเสร็จปุ๊บกล้ามเป็นมัดๆผู้หญิงก็ไม่สวยจริงๆมาซ้อมมวยเนี่ยมันเป็นการ ออกกำลังกายเตะเป็นแล้วก็เป็นศิลปะป้องกันตัวแล้วได้ทุกสัดส่วนนะครับเหงื่อออกได้ทุกสัดส่วนนะครับก็ป้องกันตัวได้โดยเฉพาะในสังคมบ้านเราตอนนี้มันสับสนวุ่นวายอยู่นะครับเพราะบางครั้งปัญหาเฉพาะหน้าเนี่ยเราไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่ตัวเราเองเนี่ยต้องช่วยตัวเราเองให้รอดก่อนนะครับถ้าเก่งมากนะครับเก่งมาก แล้วก็หน้าตาดีอย่างผมอีกก็ไปเป็นดาราได้อีกง่ะไม่ได้โม้ไปลองดูนะครับผม มันก็เป็นความภาคภูมิใจของผมคือถ้าโม้อมตะผมบอกให้ นายโกนายโขนายงอฮอฮูบเนี่ย กอคองถึงงอฮูบทุกคนโม้ได้หมด แต่มีจะมีใครบ้างล่ะโม้แล้วเป็นอมตะเหมือนอย่างสมรักคำสิงห์ไม่ได้โม้เนี่ย
ครับนั่นคือสมรักคำสิงห์นะครับทุกวันนี้เขายังมีบทบาทและหน้าที่หลาย ๆ อย่างที่ทำอยู่พร้อม ๆ กันนะครับ นักกีฬาก็ยังเป็นอยู่นะครับยังขึ้นชกในบางครั้งบางโอกาสนะครับในขณะเดียวกันครับอีกหนึ่งพรสวรรค์ของสมรักอย่างที่เราได้เห็นไปแล้วนะครับเพลงก็ร้องเพราะเป็นนักแสดงก็ถือว่า เป็นนักแสดงที่เก่งกาจทีเดียวนะครับและทุกวันนี้ครับอีกหนึ่งบทบาทของเขาก็คือบทบาทของการเป็นพ่อพูดถึงเรื่องของพ่อและลูกแล้วนะครับไม่ว่าใครก็ตามนะครับถ้าคุณคิดว่า ลูกคุณชอบสิ่งไหน ลูกคุณน่าจะเดินทางไปเส้นทางไหนนะครับ สนับสนุนเขา แล้วสักวันหนึ่งเขาก็อาจจะประสบความสำเร็จเหมือนกับที่คุณเคยเป็นมา และอย่างที่คุณต้องการก็เป็นได้นะครับ สมรักษ์ คำสิงห์ครับ อีกหนึ่งตัวอย่างดีๆของคนกีฬาล่าฝันนะครับสำหรับคนกีฬาล่าฝันคนต่อไปนะครับ จะเป็นใคร เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยนะครับ วันนี้ผมบิ๊กจ๊ะสาธิตกฤกุลลาไปก่อน สวัสดีครับ